สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suchapan MAKAEW นะคะ วันนี้จะมานำเสนอ Superfluid Helium สาม in Confined Quarters นั่นเองค่ะ โดยนะคะสามท่านนี้นะคะ เป็นผู้ค้นพบ Superfluid สาม ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ รางวัลได้ถึง สอง รางวัลเลยนะคะ รางวัลแรกก็คือเป็นเกี่ยวกับสำหรับงานทดลอง และอีกรางวัลหนึ่งเป็นสำหรับทฤษฎีนะคะ โดยสามท่านนี้นะคะก็มีชื่อว่าเดวิดลี แล้วก็ดักลาส โอชอฟ แล้วก็โรเบิร์ต ริชาร์ดสันนั่นเองค่ะ ที่เป็นผู้บุกเบิกในการตรวจวัดฮีเลียมสามใน เอ็น เอ็ม อาร์ ค่ะ ในการนำเสนอครั้งนี้นะคะ เราจะเน้นเป็นการค้นพบ superfluid ใหม่ในฮีเลียมสามที่หลอมรวมเข้าไปในของแข็งที่มีรูพรุนอันสัณฐานน้ำหนักเบาที่เรารู้จักกันในชื่อ aerogel นั่นเองค่ะ ก่อนเริ่มนะคะ เราก็จะมาอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับคุณสมบัติของฮีเลียมสามและก็ฮีเลียมสี่ค่ะ ค่ะ โดยเราจะอธิบายโดยฮีเลียมสี่เนี่ยก็คือจะเป็นอยู่ในโบซอน แล้วก็เมื่อเทียบกับเฟอร์มิออน ก็คือฮีเลียมสาม ความแตกต่างของสองประเภทนี้นะคะ ก็คือการสปิน โดยโบซอนเนี่ยจะเป็นการสปินแบบจำนวนเต็มก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้น และส่วนเฟอร์มิออนเนี่ยจะเป็นการสปินแบบครึ่งหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง สามส่วนสอง และห้าส่วนสองค่ะ ประการที่หนึ่งนะคะ เราจะสร้างฟลูอิด เราจะต้องใช้การสปินเป็นจำนวนเต็มที่ทำให้อะตอมเนี่ยมีสถานะพลังงานเท่ากัน โดยสสารของเฟอร์มิออนิกเนี่ยเท่าโดยสสารเฟอร์มิออนิกเท่านั้นนะคะ ที่สามารถห้ามไม่ให้มีอะตอมเพียงสองอะตอมที่สามารถมีพลังงานสถานะเท่ากันได้ หากมีการสปินของพวกมัน ก็จะชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามกันนั่นเองค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการบอกถึงประการที่สองที่อุณหภูมิเนี่ยจะต้องต่ำมาก เพื่อที่จะก่อตัวเป็น superfluid ของอะตอมจะต้องอยู่ในสถานะพลังงานที่ต่ำสุดค่ะ แล้วก็สิ่งนี้นะคะจะทำให้เกิดขึ้นรอบๆศูนย์สัมบูรณ์ เนื่องจากอุณหภูมิข้างต้นในที่นี้นะคะ พลังงานความร้อนมากเกินไปสำหรับอะตอมที่จะก่อตัวเป็น superfluid แล้วก็ในขณะที่อะตอมกำลังเย็นลงเนี่ย หน้าที่ของคลื่นก็จะทำหน้าที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น จนในที่สุดฟังก์ชันคลื่นทั้งหมดของอะตอมเนี่ยจะเริ่มทับซ้อนกันนั่นเองค่ะ ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการแสดงถึงฮีเลียมสี่เนี่ยเป็นอะตอมของโบซอนิกที่มีอะตอมสปินเป็นศูนย์ ดังนั้นจึงทำให้เกิดเป็น superfluid ที่อุณหภูมิ สองจุดหนึ่งเจ็ด เคลวิน และฮีเลียมสามเนี่ยเป็นไอโซโทปของฮีเลียมอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็คือเฟอร์เมียน ดังนั้นจึงมีการสปินเป็นครึ่งหนึ่ง แต่ก็ยังสามารถก่อตัวเป็น superfluid ได้ ด้วยการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Cooper pair นั่นเองค่ะ ซึ่ง Cooper pair เนี่ยเป็นเฟอร์มิออนสองตัวที่สามารถมารวมกันรวมตัวกันได้ และรวมตัวกันเป็นโบซอน มันจะเป็นกระบวนการเดียวกับที่ผลิตตัวนำยิ่งยวด แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็น เอ่อ Cooper pair นะคะ แต่ว่า Superfluid ก็สามารถสร้าง Superfluid ได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะ ภาพที่ สองเอ และ สองบี เนี่ยจะเป็นการแสดงช่องว่างระหว่างพลังงานที่แยกพื้นผิวเฟอร์มีออกจากสถานะพลังงานสูงสุดถัดไปของ สอง เฟสนั่นเองค่ะ และภาพของ และภาพสุดท้ายนะคือภาพ สองซี เนี่ยจะเป็นการแสดงเฟส P ที่ไม่ได้รับการสังเกตในฮีเลียมสามที่บริสุทธิ์นะคะ ซึ่งในภาพนี้มันจะค่อนข้างที่จะเสถียรใน อลูมินาแอโรเจลที่มีไอโซโทปิกสูงที่มีอยู่ในแนวเดียวกัน นั่นคือการวางแนวขนานกันเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็แยกออกจากกันโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ นาโนเมตรของฮีเลียมสามที่ถูกจัดคลุมไว้อยู่ในโครงสร้างที่ก่อตัวเป็นเฟส P เดียวในการโคจรไปตามเกลียว โดยสร้างจากทฤษฎีช่องว่างพลังงานสำหรับเฟส P ในฮีเลียมสามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการมาทำความรู้จักกันเกี่ยวกับซิลิก้าแอโรเจลนะคะ ซิลิก้าแอโรเจลเนี่ยจะเป็น เป็นแบบแห้งที่เป็นของแข็งที่มีความหนาแน่นต่ำ แล้วก็มีความพรุนสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแอโรเจลเนี่ยใช้สำหรับการตรวจสอบ superfluid ฮีเลียมสาม ค่าของความพรุนโดยทั่วไปเนี่ยก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ โดยซิลิก้าแอโรเจลเนี่ยสามารถประดิษฐ์ขึ้นได้ด้วยการสังเคราะห์ที่เร่งปฏิกิริยาด้วยเบส ซึ่งอนุภาค เอส ไอ โอ สอง ขนาดนาโนเมตร จาก เตตระเมทิลออร์โธซิลิเกตที่ละลายในแอลกอฮอล์ในกระบวนการที่เรียกว่าการรวมกลุ่มแบบจำกัดการแพร่ กระจายของ ดี แอล ซี เอ นั่นเองค่ะ โดยโครงสร้างเนี่ยจะคล้ายกับ คล้ายเกลียวของเจลที่มีความยาว เชิงพื้นที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นาโนเมตร คุณสมบัติ นึกถึง เป็นตัววัดช่องว่างที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ มาตราส่วนความยาวที่ใหญ่กว่านั้นนะคะ ก็สัมพันธ์กับโครงสร้างของ ปีแอโรเจลนั่นเอง ค่ะ จากข้างต้นที่เราได้ กล่าวพูดไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ ฮีเลียมสาม แล้วก็ซิลิก้าแอโรเจลนะคะ ทำความรู้จักกันไปเบื้องต้นแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาเข้าถึงเนื้อหาที่ พูดว่า เราค้นพบได้อย่างไรนะคะ ก็คือ superfluid ฮีเลียมสามในซิกา ซิลิก้าแอโรเจลที่ถูกค้นพบเนี่ย เกิดจากการใช้ oscillator แบบบิดเบี้ยว torsion lock ที่แนบในแนวตั้งฉากกับจานที่มีตัวอย่าง ของฮีเลียมสามแอโรเจลอยู่ในแบบจำลองที่เรียกว่าของไหลสองชนิด ใน state superfluid ฮีเลียมสามที่เป็นตำแหน่งเหนือชั้นของการกระตุ้นการไหล โดยปกติเนี่ยจะยึดกับโครงสร้างที่มีรูพรุนอย่างหนึบและ superfluid แบบแยกส่วน inviscid ของคู่คูเปอร์ ที่ไม่มีส่วนทำให้เกิดโมเมนต์ความเฉื่อยของ oscillator เชิงกล เมื่อเกิด superfluid โมเมนต์ความเฉื่อยและ คาบเรโซแนนซ์ของ oscillator ก็จะลดลง แล้วก็ ในลักษณะที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเศษส่วน superfluid อย่างไรก็ตามนะคะ ในทางตรงกันข้ามกับ superfluid ฮีเลียมสามเนี่ย เศษส่วน superfluid ของเหลวที่ถูก จำกัดไว้เนี่ย ก็จะน้อยกว่าความเป็นเอกภาพมากเมื่ออุณหภูมิเข้าใกล้ศูนย์สัมบูรณ์ ในรูปในรูปของ ภาพแรก ค่ะ แล้วก็ในขณะที่วัดเศษส่วน superfluid คอร์เนลนักวิจัยของมหาลัยนอร์เวสเทิร์นได้รับการ เปลี่ยนความถี่โอเมก้านะคะของสเปกตรัมสเปกตรัม เอ็น เอ็ม อาร์ ของ superfluid การไหล โดยโอเมก้าเนี่ยถูกเข้าใจในทางทฤษฎีว่าเป็นสัดส่วน กับกำลังสองของแอมพลิจูดของฟังก์ชันคู่ที่ผูกไว้ตามทฤษฎีสำหรับสถานะคลื่น P เฟส P เนี่ยจำเพาะแต่ละสถานะ การเลื่อนจะขึ้นอยู่กับสถานะบนแอมพลิจูดของการกระตุ้น เอ็น เอ็ม อาร์ ดังนั้นการวัดการเปลี่ยนแปลงของแอมพลิจูด อาร์ เอฟ เนี่ยจึงเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพสำหรับการระบุสถานะการเริ่มต้นของการเปลี่ยนความถี่ เอ็น เอ็ม อาร์ อยู่ที่อุณหภูมิวิกฤตของการเปลี่ยนของไหลยิ่งยวดสัดส่วนกำกับกำลังสองของแอมพลิจูดของฟังก์ชันคู่โอเมก้าที่เติบโตนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นเศษส่วน superfluid ที่เป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิและความดันตามที่กำหนดโดยการทดลองแบบ Thersion Oscillator ฮีเลียมสาม แล้วก็ภาพที่สองนะคะเป็นความถี่ เอ็น เอ็ม อาร์ จะเปลี่ยนโอเมก้าออกจากค่าของไหลปกติที่เป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิและความดัน โดยการเริ่มต้นที่ชัดเจนของ superfluid ในการวัดทั้งสองอย่างสองอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวดำเนินการด้วยออสซิลิกาแอโรเจลที่มีรูพรุน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรกลศาสตร์สถิตินะคะ ที่ใช้ในการคำนวณก็คือเป็นสูตรกลศาสตร์สถิติแบบควอนตัมก็จะมีโบสไอน์สไตน์และก็เฟอร์มีดีแลกค่ะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันคลื่นจริงนะคะที่ในการคำนวณผลรวมของทั้งสองกรณีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสรุปนะคะ ก็คือฮีเลียมสามและฮีเลียมสี่เนี่ยจะอยู่ในรูปของเหลว พวกมันจะเป็นสาร จะเป็นพวกของเหลวพวกควอนตัม ซึ่งหมายความว่าพฤติกรรมของพวกมันเนี่ยจะถูกควบคุมโดยกฎของกลศาสตร์ควอนตัม เนื่องจากมวลของอะตอมขนาดเล็กของไอโซโทปแต่ละไอโซโทปจึงมีอยู่ในสถานะของเหลว จนถึงอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์ และอยู่ในระดับอุณหภูมิต่ำพอสมควร อุณหภูมิแต่ละอันจะกลายเป็น superfluid นะคะ แต่อย่างไรก็ตามไอโซโทปทั้งสองจะมีคุณสมบัติต่างกันมาก เพราะฮีเลียมสามเนี่ยเป็นเฟอร์เมียน และฮีเลียมสี่เป็นโบซอน จากสถิติที่แตกต่างกันนะคะ superfluid ในฮีเลียมสามน่ะจะปรากฏที่อุณหภูมิหนึ่งในพันของอุณหภูมิ superfluid ฮีเลียมสี่ก่อตัวขึ้น ซึ่งทำให้ข้อแตกต่างสองประการนี้ทำให้ superfluid ฮีเลียมสามเนี่ยมีหลายเฟสทางเทอร์โมไดนามิกนั่นเองค่ะ